สวัสดีค่ะวันนี้น้องเฟิร์สที่นี่ก็จะมาพาเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้ อี พี สองนั่นเอง
วันนี้เราทำอะไรคะ
เอาลงกระถางใหญ่ค่ะเราก็ได้กระถางใหญ่มาแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ ต้นไม้โตแล้วนะคะ
แล้วดินของเราคือ
เราก็เอามาลงกระถางใหญ่มีดินด้วย
ที่นี่ ค่ะมาดูดินกันเลยชื่อว่า ดินมูลไส้เดือนนี่เราก็ได้ดินอีกอันหนึ่งไปแล้วนะคะ
อ่า
เป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นกากใยนะนี่คือผู้ช่วยของเรานั่นเอง ชื่อว่ามวยนะคะนภัสนันนะคะ
อ่า
น้องนภัสนัน อีซี
ไม่ต้อง
โอ้
เดี๋ยวเอาม้าเทง่าย
มันไม่ใช่ดินนะคะ
ลองข้างใต้
ได้ดินมาใหม่แล้วค่ะ เฮ้ยอามาพอมันไม่ใช่ดิน
ลอง
ผู้ช่วยเราไม่รู้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาช่วย
ช่วยหน่อยค่ะเดี๋ยวไส้เดือนมัน
เอาเนี่ย
ขอดินหน่อยที่ต้องใช้ดินตกกระบอกแขนแล้วเนี่ยดินไส้เดือน ขอดินหน่อยสิต้องการดิน เอาโบติดอะไรมาไม่รู้
มันไม่ลองไม่รู้มันคือดินธรรมดา
แล้วแม่อันนี้คือดินอะไร
หรือว่านี่จะเอาอะไรออกเนี่ย อืม อ่าเฟิร์สปุ้นหน่อยลูก
ไม่กินต้องสั่ง
นะ
อันนี้ corn flower นะคะ
โหดินไส้เดือนสงสัยจะติด
อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะ
ขอบคุณค่ะโหสงสัย
เออ
จะตายไหม
มืออามาจะน่าจะเลอะไส้เดือนเต็มๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วมือน้องเฟิร์สจะเลอะไม่อยู่
ดูดูน้องเฟิร์สดิ
โอ้
เอ้ยพอพอพอระวังนะ เด็กๆต้องระวังพวกนี้ด้วยนะคะ
เออเพื่อนๆค่ะอันนี้เราใช้สำหรับทำอันไหนคะ
ระวังระวังนะคะน้องเฟิร์ส
อุ้ยเลอะแขนเลยอะต้องล้างเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าไม่เป็นไร อ่า
ไม่ต้องไม่เป็นไรเอามาเดี๋ยวเอาน้ำมันเลอะมีไส้เดือน
อ่าแป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทับเดี๋ยวทับตายหมดลูกแป๊บนึงนะคะลูก อ่านี่พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวมันตายหมด
อ่า แล้วรดน้ำไหม
ไม่
น้องเฟิร์สไปเอากระถางเอาเอาที่รดน้ำมารดน้ำไหม
อ่ะเดี๋ยวน้องเฟิร์สต้องไปหิ้วบัวรดน้ำมา
อ่า
เดี๋ยวอามาต้องทำคนเดียวก่อนค่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอามาทำคนเดียวเลย
เดี๋ยว อาก็ต้องช่วยอีกคน
น้ำไหม
<laughs> บัวไม่มีน้ำเดี๋ยว
อ่า อันนี้ corn flower อันนี้ daisy นะคะ
ตายไหม
ไป น้ำหกเลยค่ะ
มา
อันหยดจริง
อ่ะ
อ่ะ
มาลดนะคะ
ๆหนักมากน้ำหกหมดเลย
อ่ะหนูลดให้หน่อยลูก
รดอันนี้ก่อนนะคะ
อืม อืม
เฮ้ยอามาอย่าจับสิคะเฮ้ย
แล้วลูก เดี๋ยวชุ่มไฟลูกค่ะ
มันต้องชุ่มๆ
อ่าเนี่ยโอเคแล้วลูก
มันหกใส่ขาที่หมดเลย มันต้องโรยเยอะๆสิเดี๋ยวมันไม่โต ของเรา น้องอ้วนโปรยน้ำ ก็เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว แม่ก็กดไลค์มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปดูลูกไทยกันก็